รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการ Sunday Eye ทุกคืนวันอาทิตย์ก่อนข่าวเที่ยงคืนทางททบ 5 แห่งนี้นะคะ วันนี้ในช่วง Sunday Focus จะพาท่านผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศการแข่งขันโบว์ลิ่งสาธิตเกษตรสัมพันธ์ครั้งที่ 30 เพื่อหารายได้ซื้ออุปกรณ์กีฬาต่างๆ ให้กับน้องๆนักเรียนค่ะ และในช่วง Sunday Variety เรามีภาพบรรยากาศการรับรางวัลศิลปินต้นแบบศีลห้าเข้าพรรษาตามนโยบายของคณะสงฆ์และคสช.ค่ะ พักชมโฆษณาสักครู่แล้วกลับมาพบกันนะคะ
เอาไส้กรอก
ไก่ย่างเติมน้ำมันให้เต็มถังด้วยกาแฟ
นี่ เดี๋ยวเราช่วยนายเอง
ก็จี
ขอกอดหน่อยจิ
ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว PTT Live Station
บริษัท General Guard Group International จำกัด หรือ GGI ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 2544 โดยมีความมุ่งเน้นหลักที่จะให้บริการในด้านการรักษาความปลอดภัยที่ดีที่สุด มุ่งเน้นความรู้ให้กับพนักงานเพื่อการบริการที่เป็นเลิศ
เราได้รับนโยบายจากประธานบริหารให้สร้างมาตรฐานการรักษาความปลอดภัย ภายใต้สโลแกนของบริษัทคือ Think Safety Think GGI
ช่วง Sunday Focus สนับสนุนโดย PTT Live Station ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว
คุณผู้ชมคะ ในช่วง Sunday Focus วันนี้ เรามีภาพบรรยากาศของการแข่งขันโบว์ลิ่งสาธิตเกษตรสัมพันธ์ครั้งที่ 30 จัดขึ้นโดยสมาคมผู้ปกครองและครู โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อสนับสนุนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนต่างๆ ให้กับน้องๆนักเรียนค่ะ
วันนี้เป็นการจัดการแข่งขันโบว์ลิ่งสาธิตเกษตรสัมพันธ์ครั้งที่ 30 ครับ เรามีการจัดงานต่อเนื่องกันมาทุกปีนะครับ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้มีความสัมพันธ์กันระหว่างบ้านและโรงเรียนนะ ซึ่งจะมีท่านผู้ปกครองนะและเด็กนักเรียนนะมาร่วมกันการแข่งขัน โดยเราอาศัยจากการกีฬานะมาเป็นสื่อกลาง ต้องขอบคุณท่านผู้ปกครองนะท่านคณะครูบาอาจารย์นะโดยเฉพาะห้างธุรกิจร้านค้าต่างๆ ที่ให้ การสนับสนุนและมีอุปการะคุณในการจัดการแข่งขันครั้งนี้นะฮะ ก็ถือว่าวันนี้นะการจัดการแข่งขันครั้งนี้ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างดียิ่งครับต้องขอบคุณทุกท่านณโอกาสนี้ครับขอบคุณครับ
ในนามของสมาคมผู้ปกครอง และครูโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ วันนี้ก็จะเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้จัดการแข่งขัน โบว์ลิ่งสาธิตเกษตรสัมพันธ์ครั้งที่ 30 นะคะ ก็ในวันนี้เราได้ผู้ปกครองนะคะ แล้วก็ทางคณะอาจารย์ แล้วก็บริษัทห้างร้านต่างๆ ที่ให้การสนับสนุนทุกประการ งานในครั้งนี้จะสำเร็จได้ ด้วยดีเนี่ยก็ด้วยความร่วมแรงร่วมใจนะคะ ระหว่างพวกเราทุกคน ครั้งนี้ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอขอบคุณประธานจัดงาน ขอบคุณทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนค่ะ แล้วก็พบกันใหม่ในปีหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
โบว์ลิ่งสาธิตเกษตรสัมพันธ์ครั้งที่ 30 นี้นะคะก็จัดขึ้นโดยสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะแล้วก็สมาคมผู้ปกครองก็มีกิจกรรมหลากหลายตลอดทั้งปี และในปีนี้เราก็ได้พันตำรวจเอกอัครเดชพิมลศรีเป็นประธานจัดงานนะคะตลอดจนเราได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองทุกๆท่านในการร่วมกิจกรรมของโรงเรียนมาอย่างดีเยี่ยมสม่ำเสมอนะคะในนามของโรงเรียนสาธิตเราก็คงขอขอบคุณสมาคมผู้ปกครองและครูตลอดจนผู้ปกครองแล้วก็ผู้เข้าร่วมการแข่งขันทุกครั้งทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาร่วมกิจกรรมของโรงเรียนแล้วก็สนับสนุนการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนโดยการหารายได้ในครั้งนี้ขอบคุณค่ะ
เอาไส้กรอกไก่ย่างเติมน้ำมันให้เต็มถังด้วยกาแฟ
นี่ เดี๋ยวเราช่วยนายเอง
ก็จี
ขอกอดหน่อยจิ
ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว PTT Live Station
ช่วง Sunday Variety สนับสนุนโดย GGI Think Safety Think GGI นิตยสารธิดาแรงงาน นิตยสารเพื่อสังคมคนทำงาน องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ สร้างสรรค์บริการเพื่อสังคม
วันที่ 31 กรกฎาคม 2557 ที่ผ่านมา สภาศิลปินส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้สนองนโยบายของคณะสงฆ์และคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ คสช.ได้จัดพิธีมอบประกาศเกียรติคุณ ศิลปินต้นแบบศีลห้าเข้าพรรษา ประจำปี 2557 ในการร่วมรณรงค์การถือศีลห้าและปฏิบัติตนที่ดีแด่พุทธศาสนาในช่วงเทศกาลเข้าพรรษานี้ค่ะ
รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะคะ ที่ได้รับรางวัลนี้ก็ถือเป็นพุทธศาสนิกชนคนไทยคนหนึ่งที่มีโอกาสได้เหมือนเป็นผู้นำด้วยในเรื่องของการทำความดีในเรื่องของการรักษาศีลห้าในช่วงเข้าพรรษาค่ะ
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติและอีกอย่างหนึ่งคือ เราสองคนก็ทำหน้าที่หลายอย่างมากอย่างน้องมัดหมี่ทุกคนก็รู้จักอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้มารับใช้ชาติด้วยนะครับ ก็รับใช้ชาติด้วยกันแต่ว่าเราเล่นละครเรื่องเดียวกัน ก็อยากจะขอเชิญชวนให้ประชาชนทุกคนนะครับ มาร่วมกันรักษาศีลไม่เฉพาะวันเข้าพรรษาหรือว่าวันพระต้องคิดดี
ใช่คิดดีทำดีพูดดีแล้วก็สิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตนะคะจากใจด้วยนะคะสำคัญที่สุด
คิดดี
ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษานี้นะครับทางห้างศูนย์การค้าเดอะวอล์กและสภาศิลปินส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยก็ร่วมกันจัดกิจกรรมดีๆนะครับเขาเรียกว่า Walk My Mom นะครับก็คือช่วยให้คุณพ่อคุณแม่มาเที่ยวในห้างแล้วก็ยังมาสักการะบูชาองค์พระ ธาตุอินแขวนจำลองนะครับซึ่งจำลองมาจากประเทศพม่าและเทพทันใจจำลองจากเทพประเทศพม่าเช่นเดียวกันนะครับซึ่งเป็นการสร้างความดีให้กับตัวเองสังคมประเทศชาติและครอบครัวครับ
ก็นอกเหนือจากวันแม่ในปีนี้แล้วเนี่ยทางศูนย์การค้าเดอะวอล์กนะครับก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะครับจึงได้ร่วมมือกันจัดงานถือศีลห้าเข้าพรรษาตามนโยบายของคณะสงฆ์และคณะคสช.นะครับก็ได้ร่วมกันอัญเชิญสักการะพระเทพทันใจแล้วก็พระธาตุอินแขวนนะครับที่ศูนย์การค้าเดอะวอล์กนี้เพื่อได้บุญตัวท่านเองและก็เป็นถวายเป็นพระราชกุศลในวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหาปีนี้ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะ การเป็นผู้ให้โดยไม่หวังสิ่งผลตอบแทน ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีนะคะ อย่างที่ทางรายการได้นำเสนอไปวันนี้ คุณผู้ชมจะใช้เป็นแบบอย่างบ้างก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้ว หากท่านผู้ชมสนใจติดตามชมรายการย้อนหลัง สามารถติดตามชมได้ที่ www.ntrmedia.com ค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ